สำหรับที่มาของร้านนี้นะคะก็มาจากการประกวดตั้งชื่อนะคะ ซึ่งคำว่า white เนี่ยมาจากสีขาวค่ะ ส่วนคำว่า olet เนี่ยย่อมาจาก violet ซึ่งแปลว่าสีม่วง ซึ่งตรงกับสีของโรงเรียนนะคะ ที่เป็นสีขาวม่วงค่ะสำหรับวัตถุประสงค์และข้อคาดหวังของร้าน WhiteOlet Café ของเรานะคะ ก็คือมาจากเริ่มต้นที่จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรมของเราเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะจัดทำโครงการหนึ่งโครงการขึ้นมา เป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอาชีพ สามารถนำประโยชน์ตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการต่อยอดอาชีพในอนาคตได้ แล้วก็เป็นการต่อยอดเรื่องของการพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนค่ะสไตล์ของร้านเรานะคะ จะเป็นแบบสไตล์มินิมอลค่ะ ถ้ามีผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะฝึกอาชีพเป็นบาริสต้าเราก็สามารถที่จะฝึกสอนให้กับบุคคลที่สนใจได้ค่ะ
รอบแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าชงกาแฟมันง่าย เพราะว่ามันก็แค่แบบ บดผสมอะไรไปอย่างนี้ แต่พอไปดูวิธีทำจริง ๆ ก็คือ เวลาบดมันจะต้องใช้คั่วกาแฟแบบไหน ละเอียดเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่มันถึงจะได้กาแฟที่ดีหรือ perfect shot วิธีการทำมันต้องเอาใจใส่ดูแล พอไปเรียนเสร็จก็แบบ รู้สึกดีใจ เพราะว่า ชงกาแฟไปแล้วสำหรับใครที่ผ่านมานะคะ ก็อยากให้มาลองชิมเมนู signature ของร้าน WhiteOlet Café ค่ะ
ต้องขอบคุณทาง GC มาก ๆ นะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณนะคะ ในการก่อตั้งร้านนะคะ รวมถึงการที่ส่งนักเรียนของเราเนี่ยไปเรียนคอร์สบาริสต้าที่วิทยาลัยสารพัดช่างระยองเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ GC มอบให้เรามาเนี่ยเราจะพัฒนานะคะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
อร่อยสดชื่น อย่าลืมมานะคะ WhiteOlet Café